อ้าวมาอีกแล้วครับผมขอบคุณขอบคุณปานุแทนทีมทีมงานอ่าผู้อยู่เบื้องหลังนะครับผมขอบคุณป๋านะครับ
เอสเสียเอส
เสียเอสให้เสียเอสนะครับผม
เดี๋ยวนี้ ยอดวิวเสียเอสก็เยอะนะ
เยอะคนดูเยอะครับผม
โอ้ผมขยัน ขยันไปถ่ายรถ
ขึ้นถ้าขยันก็ดูหมดแหละ
ใคร
เขาเคยดูแล้วไง
นะนะ โอ้
สวยงามมาก
สวยมากเลยอ่ะ
ไม่มีอะไรไปฝากก็ยึดเลย
โอ้พอดีเป๊ะเลยมันเลย
โอ้ย
มาตรฐานมากเลย
รู้เลยว่าตอนนี้กี่ขีด
ขอบคุณ
ก็ยึดไปชอบกินอะไร
นะครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมป๋าเอาไปต้มนะ
มันไม่เครื่องมัน
สิบค่ะ
มันบ่มีแนว
คนกันได้ค่ะฝั่งไหน เก้าร้อยห้าสิบหก
เท่าไหร่นะครับ
เก้าร้อยห้าสิบหก
เก้าห้าศูนย์ครับ
เที่ยวเที่ยวนี้คุณการชัยเที่ยวหน้าคุณพ่อยุทธ
ครับผม
ลืมเราโทรศัพท์มาเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปให้ทีมงานผู้อยู่เบื้องหลัง
เออพูดถึงตั้งนี่หอมด้วยคือหอมเนาะ
เขาเอามาซื้อเองแล้ว
อืม
ซื้อให้แล้วไหม
คือได้ซิปบอก
ฮะ ฝามา ครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว ขอบคุณป๋าโนะนะครับ ผู้ใดซื้อเอ็ดดี ผู้ใดซื้อเอ็ดดี มารับอาหารสิงโต โอ้ยหนัก หนัก อ้าวรับจากป๋านุ โอ้รับ
ขอบคุณครับปานุครับขอบคุณครับ
อาหารสิงโตนะนี่ ป๋านุบึกละมาอยู่สามโลพักไปซื้อเอาเองเด้อพัก
ครับตลาดอยู่นี่
ครับบ่บ่ยากครับ
นี่ตลาด
ตลาดอยู่ไกลอยู่ครับ ขอบคุณครับปานุครับ
พ่อกินบ่สามโล
สุขภาพแข็งแรงครับ
พ่อกินบ่สามโล
พอครับ
อ๋อเอาโอเค สุดยอดนี่เนื้อสวยมาก
แล้วมัน
ฮะ
เบอร์ตี
บอสแล้วซื้อมาให้กินซื้อ
อ๋อครับผมขอบคุณครับปานุครับขอบคุณครับ
อืม
เอาเลยป่ะ
เอาเลยกินเลย
ใหญ่หน่อยเลย
กินน้ำเสาเลย
เอารถกินรถ
ข้าวคั่วพริกผง
กินเลย
เอาไงนะทานยัง
ข้าวคั่วพริกผงข้าวคั่วพริกผงผงชูรสดี
ข้าวคั่วพริกผง
มาให้ดีกัน
ดี
เอาเคียงเอายังไหมเคียงซื้อผัก
ชาติชาติ
ดี
เอาเอาเอา เอาเสียเอาเงินให้ซื้อผักเอาถือถือนี่ก่อน
บักแบงดำนะมันยิ้มรอแล้วนะเอส
ชาติชาติ
นี่นี่ เงินซื้อผักเอา
เอา
ออกให้ มีผักพอ
ครับ
พวกข้าวคั่ว
แล้วก็ดี
อืมเขาหายบ่บีคือหอยแต่เพียบ่
ซื้อมาครบชุดมันเลยนะ
ฮะ
มันไม่มีอะไรสักอย่างเลยมันมีแต่ขี้เพี้ย
อ๋อกับเลือด ดีขวดหนึ่งเอา อ่ะขอบคุณป๋านะครับ ขอบคุณป๋านุนะครับเช้านี้ จุจุจุ จุ นุ้ย เขามีของหวานอยู่ฝุ่น มีของหวานมีน้ำ
ที่ไหน
อยู่ฝุ่น
ไม่ไม่ซื้อมาฝากพี่
โอ้ยมาแต่ตลาด ของหวานเป็นสิบอันหนู พวกอันข้าวเหนียวลำไยพวกอะไรพวกนี้นะ ให้กูตองไปเอาตัว
จกเขาเย็นอยู่
โอ้ยเมื่อย นี่อาหารเสาร์ <laughs> เนี่ย
มานำแต่เช้าได้กาแฟบ่หลับบ่นอนบ่
โอ้ย เขาซื้อให้ ก็เลยกินป้าแล้วซื้อให้ น้ำซิปแพ็คแล้วเอามาให้แจกเล็กหน่อย
คือบ่ว่าฝากยายหนุ่ยเนี่ยคือบ่ว่า
โอ้ย ก็เบิ่งหน่วยกับเฮาแหน่มันคนละอันกัน
คนละเกรดว่าติ
มันคนละน้ำหนักกัน
โอ้ยฮู้โตอยู่ค่ะ
อัน คันบ่กินก็สิแจกเล็กหน่อยหมดเนาะ
อิหยัง
ของหวาน
กินห่วย
ย่างไปเอาไป
กระจงไว้ตัวอะไรแจกกระแจก
โอ้ยจงบ่เปลี่ยนเด้อ
รถเพิ่นอยู่ประเทศใดบ่พุ่น
นี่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 ไกลๆนี่ ไปเอาน้ำมาแพ็คหนึ่งนำ แบ่งกันกับครูตองแพ็คหนึ่ง ผู้ละหกขวด โอ้หน่วยเราบ่เอาดอกน้ำหน่วยหลายอยู่
เวลามากินข้าวบ่มีน้ำกันหนุ่ยนี่ล่ะ
เออเออเออจ้าจ้าจ้า
จ้า
อ้อมยังนี่
ออมสินสองร้อยโลพู้น
เอาเว้าดีดี
เอาไหมเอาไหมให้เอาไหม ให้เอาไหม
ซี้น ซี้นสองขีดบ่
<laughs> ให้แก้ให้แก้ตัวบ่
ให้แก้ตัว
จะแก้เท่าเว้าจั่งซั้นน่ะดีแล้ว ป๊าดเอ็ดดี้บ่นอนหาคือไผ
เพิ่นคือมีรถเก๋งมาขับแท้
อืม เมื่อกี้ป๊าเลา อั่น ซื้อ อั่น เนื้อให้ทีมงานคอนวอยสามโล
พู้น โอ้ ซั้นเราออมกินแต่เราซั้นอันนี้
นี่เขาจุเด้อล่ะเขาสิจุแล้วฮะ
จุ
สามโล
จุก็ จุก็เรื่องของเขาแล้วยามบ่มีแนวกินข้าว <laughs>
ตลาดเสริมสุข โอ้ ไปดอก อยากก็ย่างไปเอาเด้อ
อย่าเอาเบิดเด้อ
บ่อยาก
แยกมาได้ขนมมา
บ่อยากก็แล้วแต่เด้อ อ้าวเบียร์มาแล้วตั่วหนิ โอ้ไม่ใช่ โอ้ สวัสดีจ้า โอ๊ยนึกว่าไผห่าแดกดาก อันนี้เขาทำอะไรนี่ ล้างรถเหรอ โอ้ เอารถไปล้างก่อนนะ แจกแล้วบ่พ่อหลอด แจกเด็กน้อยแล้วบ่ แจกเด็กน้อยแล้วบ่ อืม เอาให้เลากินแหน่เอาให้เอื้อยเลาแหน่ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ